นะครับเรา พากัน มาชม พระขุนแผนผง พลายพยอม ของ หลวงพ่อเด่น นะครับวัดตากฟ้า หมู่ 10นะครับตำบลซับมะกรูดอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้ องค์นี้นะครับจะเป็น ผงพลายพยอมนะครับรุ่นแรกนะครับสร้าง ประมาณปี 2560 นะครับด้านหน้า ลักษณะนี้ที่เป็นนี่เป็นฝ้ายนะครับเป็นฝ้ายมงคลนะครับ เป็นฝ้ายมงคลฝังตะกรุด นะครับนี่ฮะ ก็นี่พร้อมกล่องเลยนะครับ พร้อมกล่องก็จะ ประมาณนี้นะครับ กล่องแท้พระแท้นะครับพระขุนแผนพรายพยอม ครับ เนี่ยจะมีชื่อป้ายชื่ออะไรบอก พร้อม องค์นี้ตอนที่เช่ามาตอนนั้นนะครับราคาที่300 บาท ขุนแผนพรายพยอม เดี๋ยวผมจะพาดูด้านในนะครับ ครับ แกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับแกะออกจากกล่องนะครับผม ดูมุมข้าง ดูชัดๆเลยนะครับวันนี้ พลายพยอมนะครับของหลวงพ่อเด่นรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังชมด้านหลังด้วยกันนะครับ จะเป็นดอกจันอันนี้ฝังหมุดดอกจันนะครับตะกรุดเงินนะครับ3 ดอก แต่มันจะมีโค้ดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะดูโค้ดนะเพราะเขาจะตีโค้ดไว้อยู่ อันนี้ครับเลขโค้ด ท้ายโค้ดตูดนี่จะตอกไว้ทุกองค์นะครับเนี่ย อันนี้มัน เลข11หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ใช่อันนี้องค์เป็นโค้ดเลขที่11นะครับเลขคู่นะ เลขคู่สวย นะครับอันนี้โค้ดที่11เป็นน่าจะเป็นองค์ที่11ที่สร้างนะครับก็ผมก็เก็บไว้นะครับเนี่ย เช่าตอนนั้น ออกจากวัดนะครับราคาองค์ละ300แต่ณปัจจุบันนี้ก็ ท้องถิ่นก็เริ่มหากันแล้วนะครับแต่ว่าหาไม่มีแล้วครับหายาก เพราะว่าพระจำหน่ายออกไปหมดแล้ว นะครับเนี่ย เส้นได้คำว่าเส้นได้มงคลนะครับเส้นได้พายพยอมนะฮะเนี่ย ได้มงคล ครับ ขุนแผน หลวงพ่อเด่น วัดตากฟ้าหรือหลวงปู่เด่นนะครับ รุ่นแรกของท่านเลยนะเนี่ย โค้ด ดูโค้ดในพระแท้นะครับผมโปรโมทพระให้กับท่านสักหน่อย ทำไว้เป็นประวัตินะครับ เนี่ยโค้ดดอกจันตะกรุด3ดอก ยันก็เป็นยันกระบองไขว้นะครับก็ถอดพิมพ์จากไอ้ นะครับจาก ผงพายกุมารเนี่ยจะถอดพิมพ์แบบลักษณะผงพายกุมารนะครับผง พิมพ์ทรงลักษณะอัตลักษณ์เหมือนกันนะครับแต่แตกต่างที่ว่าองค์นี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ เป็นเอกลักษณ์พิเศษก็คือเนี่ยได้นี่แหละครับ ได้ฝ้ายมงคลนะฮะ ได้มงคลครับ ด้านหลังเนี่ย ผมชอบนะชอบพิมพ์นี้นะครับเพราะว่าจะมีดอกจันนะครับ มีดอกจันที่ฝังอยู่ น่าจะชอบแบบเนี้ย อันนี้เปรียบเทียบนะครับพระแท้นะครับผม ขุนแผนพายพยอมของหลวงพ่อเด่นวัดตากฟ้านะครับผมก็ อยู่ที่ ตำบลสมกรูดนะครับ ติดกันนะครับวัดตากฟ้าติดกับตำบลสมกรูดเลยนะครับ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วหลวงพ่อเด่น ครับผม คลิปนี้ล่ำลากันสวัสดีมีสุขครับ